สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ Yai Lin สิพามาเบิ่งปฏิกิริยาของน้องมีคุณเวลาเห็นของกินค่ะ ว่าเพิ่นสิมีปฏิกิริยาแบบใดค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
สบายดีเนาะ
อุ๊ย อุ๊ย อยากกินแก้วมังกรใช่ไหมล่ะ อุ๊ย โน โน ของมักค่ะพี่น้อง แก้วมังกร น้ำลายหยดหรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย น้ำลายหยด อุ๊ย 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 โปรดทราบ น้ำลายน้องมีคุณหยดค่ะ โอ้ย เวทนะคะ เวทลูก นั่นไง นั่นไง แก้วมังกรมีคุณน่ะ โอเค ชอบผักผลไม้มาก น้องมีคุณนี่ ถ้ากล้วยนะคะ จะต้องเป็นกล้วยน้ำว้าถึงจะชอบที่สุด แต่กล้วยหอมนี่ไม่ค่อยเอา ถ้าไม่งอมไม่หวานจริงๆ ไม่เอาค่ะ แต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าสุกๆ นี่ โอ้ย กี่ลูกได้หมดเลย ไม่ใช่อยากกินอีกละชี่ โอ้ย ทำไมยายไม่ให้ผมอีกล่ะลูก เอาอีกใช่ไหม You want more? Are you ready? เนี่ย ยายจะให้มีคุณเมื่อไหร่นะ อุ๊ย อุ๊ย มันคืออะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย มันคืออะไร โอ้ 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 โอ้ย คุณต้องเวทนะลูกนะ มีคุณ have to wait นะ Wait not now. ไหนดูหน้าสิ หน้าเป็นยังไง หน้าน้องคุณเป็นยังไงลูก โอ้ย รักครับ รัก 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 ยายรักที่สุดเอ้ย ยายรักที่สุดเลย รักหมดหัวใจเลยครับ รักหมดหัวใจเลย โอเค
4-5 มื้อก็จังสิได้กลับมาเฮ็ดพิธีคือเก่า เนาะ นี่ก็นี่แหละพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี้ผมคุยกับทางนายช่างเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง เรื่องไฟฟงไฟ
โอ้ย CEO เรียบร้อยครับ กลิ่นหอมไหมครับ นี่แหละค่ะ เจอของกินกะสิประมาณนี้แหละค่ะ โน ยายได้กินแค่สองชิ้นเองนะ นอกนั้นหนูกินหมดเลย มีคุณน่ะ มีคุณกินเก่งมาก โน โน เวท ยายบอกให้คอย ยายขอกินอีกชิ้นหนึ่งเป็นสามชิ้นนะลูกนะ ผ่ามาสองลูกค่ะ Yai Lin ได้กินสองชิ้นนะพี่น้อง นอกนั้นมีคุณกินหมดเอาโลด คักขนาด คักอีหลี พอแล้วนะครับ เนี่ย เหลือชิ้นเดียวพี่น้อง ดู โอ้ย ใจเป็นอ่อนคักพุ้นน่ะ เอาคางมาเกยโซฟา <laughs> โอ้ย ตาย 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 คักขนาดหลาน Yai Lin โน
ตอนแรกแม่ก็ไม่รู้หรอก เพราะวันนั้นสอบวันสุดท้ายก่อนจะปิดภาคเทอมแรก แล้วน้องกลับมาน้องก็เข้าห้องนอนเลย 3 วันน้องค่อยออกมา เข้าไป
บ้านเหรอ
ค่ะ
คือไม่พูดไม่จาเข้าห้องเลย
ค่ะ แม่ก็ไม่รู้ แม่ก็นึกว่าลูกปกติ แม่ก็ไม่ได้ถาม แต่พอวันเสาร์มา ก็มีคนมาเล่าคร่าวๆให้ฟังว่า ลูกแม่ไปมีเรื่อง แม่ก็เลย